So cliche, I see the sparks you throw my way. I know your name is written on everyone's mind.
สวัสดีครับ ผมอิสระพงศ์กำมันจงครับ หรืออิสระกีฬาวัยรุ่นครับ รถคันนี้นะครับ Honda Civic 3 ประตูครับ ปี 1996 ผมก็ซื้อต่อเพื่อนมา แล้วก็มาทำการเปลี่ยนสีใหม่นะครับ เป็นสีเขียวของผมเองนะครับ ฝากระโปรงก็ติดมากับรถอยู่แล้ว fitment ประมาณนี้โดยตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ
Close to me, close to me. You had me falling so hard, baby, hard, baby. Yeah, now I get it. You got heads turning, heads turning.
เครื่องยนต์ก็เป็น K24A2 นะครับ แล้วก็มีการตกแต่ง Modify ทั้งตัวนะครับ ของทางอู่ทำทั้งหมดนะครับ
How about I get another drink, baby, drink?
ด้านหัวฉีดน้ำมันก็เป็นของ AEM ครับ ถ้อยดีก็จะเป็นสกังโปรนะครับ
There in your eyes. And when you
เป็นชุดหิ้วลูกรอกของ K-Tune นะครับ เครื่อง K เขาต้องมีกันทุกคันอยู่แล้ว ท่อกรองอากาศนะครับก็สร้างให้มันใหญ่ขึ้นที่สุดนะครับ แล้วก็มีการเอาออกด้านหน้านะครับ เพื่อรับลมที่เย็นเข้าภายในห้องเผาไหม้หม้อน้ำก็เป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมครับ ตัวสั้นปกติครับ แผงแอร์ก็เป็นแผงแอร์ standard นะครับ วางลงไป fitment ก็จะประมาณนี้ครับ รถคันนี้ก็มีการเปลี่ยนคาลิปเปอร์เปลี่ยนจานนะครับ ให้ใหญ่ขึ้น เบรกที่ใช้ก็เป็นเบรก Endless นะครับ เบรกหลังก็มีการเปลี่ยนจาก drum มาเป็น disc นะครับ โช้คก็เป็นโช้คของคัสโกนะครับ 4 ต้น ตอนนี้รถโหลดลงมาประมาณ 2 นิ้วครับ
This whole thing, I like.
วันนี้ทำการใส่ล้อใหม่ของ Lenso นะครับ 90B นะครับ ขอบ 15 4 รู กว้าง 7 นิ้ว ล้อ Lenso 90B นะครับ มีความคงทนสวยงาม แข็งแรงนะครับ ก้านดูเรียวนะครับ แต่แข็งแรงเพราะว่าหลังก้านมีการเสริมให้แข็งแรงทนทานนะครับ โค้งของก้านหลบคาลิปเปอร์ซิ่งได้เป็นอย่างดีนะครับ ล้อได้ใส่ยาง Hero R111 นะครับ ขนาด 195 50 15 นะครับครับ ตอนนี้รถค่อนข้างที่จะหมอบนะครับ ล้อค่อนข้างที่จะเต็มซุ้ม ผมว่ามันดูดีอะครับ
Glass is empty, glass empty. How about I get another drink, baby, drink, baby. Okay, I get it. You got fire burning, fire burning, right there in your eyes.
ภายในรถคันนี้นะครับ ก็จะเป็นบอร์ด Recaro นะครับ ภายในก็จะค่อนข้าง standard ที่มีติดเพิ่มก็เกจวัด Defi วัดรอบ Defi นะครับ พวกพวงมาลัยก็ของ Nardi ชุดคันเกียร์หัวเกียร์ของเคจูนนะครับใครวางเคก็ต้องมีกันอยู่แล้ว ส่วนข้างหลังก็ไม่มีอะไรครับ ผมอยากได้รถคันนี้เดิมที่สุดนะครับ แต่มีเครื่องยนต์ที่แรงขึ้น เอาไว้ครบๆเอาไว้ขับเล่น ฝากติดตามผลงานนะครับทางอู่นะครับแฟนเพจกีฬาวัยรุ่น by ISSARA นะครับ Facebook ส่วนตัวก็อิสระกีฬาวัยรุ่นนะครับแล้วก็ฝากล้อ Lenso 90B ไว้ด้วยนะครับ
You got fire burning, fire burning right there in your eyes.